ค่ะก็สวัสดีค่ะ ครูดานะคะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์อลีแอนะคะ หัวหน้าสายชั้นป .3 นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงวันที่1ถึง11นะคะ ช่วง1ถึง11 มิถุนายนนี้นะคะ ว่าสายชั้นป .3 เราจะจัดการเรียนการสอนกันอย่างไรนะคะ ขออนุญาตนะคะ เนื่องจากเมื่อวันที่ไปรับหนังสือนะคะ วันที่ไปรับหนังสือ คุณครูได้แจกเอกสารตัวนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะคะ คุณครูได้แจกเอกสารตัวนี้ไปให้ทุกคนนะคะ ชื่อเอกสารว่าการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 สายชั้นป .3 นะคะ ซึ่งในนี้ครูจะให้เป็นเอกสารที่มีรายละเอียดหน้าหลังนะคะ ครูจะถ่ายเอกสารให้หน้าหลัง ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 11 นะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 มิถุนายน ดังนั้นวันนี้ครูดาจะให้ทุกคนนำเอกสารตัวนี้ออกมาจากถุงนะคะ และมาดูด้วยกันว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรในช่วงวันที่ 1 ถึง 11 มิถุนายนนี้นะคะ ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะเริ่มเรียนวันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคารทุกคนดูนะคะ วิชาแรกนะคะ วิชาแรกที่เราจะเรียนในวันพรุ่งนี้นะคะ คือวิชาคณิตศาสตร์ จะเริ่มเรียนเวลา 8 โมงนะคะ 8 ถึง 9 นาฬิกา ทีนี้การเรียนนะคะ การเรียนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการเรียนออนไลน์ หรือว่าถ่ายทอดสดนะคะ เนื่องจากทางสายชั้นป .3 ได้ทราบปัญหาว่าในหลาย ๆ บ้าน มีมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ มีมือถือเครื่องเดียว มีคอมเครื่องเดียว และมีลูกหลายคน ดังนั้นคณะครูป .3 จึงจัดการเรียนการสอนที่เน้นไปทาง on demand หรือว่าเป็นการสื่อสารทางเดียว ก็คือเป็นการส่งคลิป หรือว่าลิงก์ต่างๆ ลงไปในไลน์กลุ่มสายชั้นป .3 นะคะ และให้ผู้ปกครองสามารถเปิดดูซ้ำๆได้ ถ้าช่วงเช้า ช่วง 8 ถึง 9 นาฬิกาผู้ปกครองไม่สามารถมาดูในช่วงเวลาที่ครูเริ่มส่งคลิปได้ ก็ให้ไปดูย้อนหลังได้นะคะ คลิปแต่ละวิชาครูจะส่งไปในไลน์กลุ่ม วิชาไหนที่ไม่ส่งแสดงว่าเป็นวิชาที่ให้ทำ on hand on hand หมายถึง ให้ศึกษาค้นคว้าจากหนังสือเรียนหรือแบบฝึกนะคะ มาดูวิชาแรกนะคะพรุ่งนี้เราจะเรียนกันมีคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคม สุขศึกษา และก็ชุมนุมนะคะ มาดูวิชาแรกกันก่อนนะคะ คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เนี่ยนะคะ ครูแพรกับครูจิเป็นคนสอนนะคะ ถ้าชื่อในรายชื่อช่องทางการติดต่อก็จะชื่อว่า ครูชยานิตปานทอง และครูสุจีราแก้วกล้านะคะ คณิตศาสตร์เนี่ยดูนะคะ ตารางแรกด้านบนนี้ คณิตศาสตร์ภาระงานของเขาพรุ่งนี้นะคะให้ไปดูที่ช่องแหล่งเรียนรู้ช่องสุดท้ายนี้ก่อนนะคะแหล่งเรียนรู้คือช่อง YouTube ชื่อช่อง นะคะเป็นดอกจันโปรเจนะคะ14ป.3 ค้นคำว่า01_ จำนวนนับไม่เกิน 10,000 นะคะอันนี้ครูแพรกับครูจิจะส่งลิงก์ไปในกลุ่มสายชั้นด้วยนะคะอีกช่องทางหนึ่งเผื่อใครค้นไม่เจอนะคะเมื่อ ครูแพรส่งลิงก์ไปในช่วง8โมงถึง9โมงเช้าในช่วงเวลานั้นนะคะ ให้ผู้ปกครองทุกท่านหรือว่านักเรียนที่เล่นมือถืออยู่หรือสามารถเปิดไลน์ได้ ก็ให้ไปดูในไลน์สายชั้นป.3 นะคะไปดูลิงก์ตัวนี้นะคะลิงก์ตัวที่ครูแพรส่งให้ นะคะหลังจากนั้นก็ไปเปิดแบบฝึกหัดที่ครูแจกไปนะคะแบบฝึกหัดที่ครูแจกไปไปเปิดหน้า2ถึง7แล้วให้ทำแบบฝึกหัดเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 10,000 นะคะให้ไปทำแบบฝึกหัดตรงนั้น เมื่อเวลาผ่านไป นะคะ8ถึง9โมงนักเรียนจะทำเสร็จไม่เสร็จครูก็ไม่ซีเรียสนะคะจะไปทำต่อช่วงหลังก็แล้วแต่แต่พอเวลาหลัง9โมงไปวิชาภาษาไทยก็จะเริ่มส่งคลิปไปนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะก็จะมีผู้ดูแลก็คือครูกันนะคะเป็นครูนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพปีนี้ก็จะมาช่วยครูดากับครูฝนสอนวิชาภาษาไทยนะคะทีนี้ครูดาเองก็จะไปดูแลเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย นะคะเอามาดูภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยนะคะตัวอย่างเช่น ให้ อ่านหนังสือหน้า3ถึง5นะคะหนังสือเรียนหลักภาษาที่ครูแจกไปนะคะ และไปทำแบบฝึกหัดหน้า1นะคะเดี๋ยวรายละเอียดพรุ่งนี้ครูกันจะเป็นคน ส่งรายละเอียดส่งคลิปลิงก์ต่างๆไปอีกครั้งนะคะต่อไปวิชาที่3ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะวิชาภาษาอังกฤษผู้ดูแลรับผิดชอบก็คือคุณครูน้ำฟ้าดูแลห้อง3ถึงห้อง5ขอโทษค่ะดูแลห้อง3/2ถึง3/5ส่วน3/1ก็ติดตามของครูอรัญญานะคะพี่กุลหอม ของคุณน้ำฟ้านะคะเป็นการทบทวนบทเรียนให้เขียนอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กให้ถูกต้องและฝึกอ่านท่องจำลงในสมุดงานของคุณน้ำฟ้าไม่ยากนะคะให้เด็กๆทบทวนเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะไม่ได้ยากนะคะจนเกินความสามารถเพราะว่าการเรียนในช่วงวันที่1ถึง11นี้ สายชั้นป.3 จะถือเสียว่าเป็นการเรียนปรับพื้นฐานนะคะส่วนวิชาเรียนหลักๆหรือเนื้อหาที่ต้องเติมเต็ม ที่ต้องอัดแน่นที่ต้องควรจะรู้เนี่ยคุณครูจะไปสอนในห้องเรียนนะคะในช่วงออนไซต์ถ้าวันที่14นี้เปิดได้นะคะถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นแต่ถ้าไม่ดีขึ้นเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนช่องทางนี้กันต่อไป แต่ไม่ต้องเครียดนะคะเพราะว่า คุณครูจะส่งเป็นลิงก์ที่สามารถเปิดซ้ำดูได้นะคะมีปัญหาก็ให้โทรมาหลังจากนั้นเด็กๆก็พักสมองพักกลางวันนะคะพักกลางวัน ใครไม่ทำตามเวลานี้ก็ไม่เป็นไรไปดูตอนค่ำทีเดียวก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะเพราะเป็นลิงก์ที่ดูซ้ำได้ย้ำนะคะว่าดูซ้ำได้เปิดซ้ำได้นะคะอ้าวตอนบ่ายนะคะวิชาสังคมให้นักเรียน ไปดูบทที่1ที่วิชาสังคมหนังสือสังคมที่ได้แจกไปและให้ไปอ่านเกี่ยวกับความสำคัญของพระพุทธศาสนา และครูศักดิ์บอกว่าให้วาดภาพศาสนา นะคะของเราโดยเนื้อหาของภาพเนี่ยตามที่นักเรียนเข้าใจพออ่านแล้วว่าศาสนาที่เราอ่านเนี่ยเป็นยังไงก็วาดสื่อออกมาถ้าคนที่นับถือศาสนาอิสลามก็วาดภาพที่สื่อถึงศาสนาอิสลามถ้าคนที่นับถือศาสนาพุทธก็วาดภาพที่สื่อถึงศาสนาพุทธนะคะ ก็ไปดูแนวดูตัวอย่างได้จากหนังสือเรียนนะคะบทที่1นะลูกนะ ต่อไป สุขศึกษาและพละศึกษาอันนี้ง่ายนะคะสุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่ปฏิบัตินะคะปฏิบัติก็คือให้นักเรียนบอกวิธีการดูแลตนเองในช่วงโควิด -19 ระบาด นะคะให้บอกมา5ข้อนะคะให้ตอบลงในสมุดสุขศึกษาเล่มบางนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นการตอบคำถามให้ตอบลงสมุดนะคะถ้าเขาสั่งในแบบฝึกหัดก็ให้ตอบในแบบฝึกหัด นะของสุขศึกษาง่ายนะคะให้ไปสืบค้นหรือว่าถามพ่อแม่หรือว่าฟังข่าวดูว่า วิธีการดูแลตนเองในช่วงโรคโควิด -19 ระบาดเนี่ยเราจะต้องดูแลตนเอง save ตนเองยังไงบอกมากี่ข้อคะ5ข้อนะคะยากไหมลูกไม่ยากนะคะสุดท้ายตอนเย็นนะคะวิชาสุดท้ายคือวิชาชุมนุมนะคะวิชาชุมนุมเป็นวิชาที่รีแลกซ์นะคะหรือว่าผ่อนคลายสบายๆนะคะครูดาจะส่งคลิปแนะนำนะคะชุมนุมของสายชั้นป .3 นะคะเดี๋ยวครูดาเจ้าจะมาบรรยายแบบนี้นะคะว่าสายชั้นป .3 ของเรามีชุมนุมอะไรที่น่าสนใจบ้างเปิดเทอมมานักเรียนจะได้เลือกชุมนุมนักเรียนชอบชุมนุมไหนของครูไหน ก็เลือกได้ในช่วงเปิดเทอมนะคะก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นก็คือวิชาชุมนุมการเรียนของสายชั้นป .3 จะเรียนครบทุกวิชาเหมือนเรียนจริงในช่วงโรงเรียนเปิดนะคะแค่เนื้อหาอาจจะไม่ลึกเป็นการทบทวนเป็นการปรับพื้นฐานบทเรียนก่อนที่จะเข้าสู่ห้องเรียนจริงๆและขอเน้นย้ำว่า ให้ผู้ปกครองทุกท่านช่วยเหลือลูกในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเท่านั้นแต่ไม่ควรทำการบ้านให้ลูกหรือทำแบบฝึกหัดให้ลูกนะคะคุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆทำได้หรือไม่ได้หรือมีปัญหาเรื่องอะไร นะคะอย่างเช่นเด็กเขียนไม่ได้ก็จะได้รู้ว่าเขียนมาเลยค่ะตามที่เด็กเขียนได้เขียนตอบมาอย่างเช่น ให้นักเรียนบอกวิธีดูแลตัวเองในช่วงโควิดผู้ปกครองก็บอกว่าลูกดิฉันยังเขียนไม่ถนัดเลยค่ะเขียนบรรยายไม่เป็นยาวๆให้เขาเขียนมาตามที่เขาเขียนได้ เขียนคำว่าโควิดในรูปแบบที่เขาเขียนได้ครูจะได้รู้ว่าเขาเขียนคำอะไรไม่เป็นบ้างเขายังไม่รู้เกี่ยวกับอะไรในวันเปิดเทอมนะคะสมุดทุกอย่างงานทุกชิ้นทำแล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวครูจะตรวจทีเดียวในช่วงที่โรงเรียนเปิดนะคะไม่ต้องส่งอะไรกลับมาทั้งสิ้นแต่ไม่ควรค้างงานเอาไว้นะคะเพราะ 1 ถึง 11 มันจะเป็นงานที่เล็กน้อยก็จริงแต่ถ้าสะสมหลายวันก็เยอะนะคะ ค่ะนี่เป็นตัวอย่างนะคะวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ครูดายกตัวอย่างคือเฉพาะวันอังคารที่1นะคะเห็นหรือยังคะว่าไม่ได้ซีเรียสมากนักวิชาที่ต้องซีเรียสสักนิดก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเลยไม่ให้ความสำคัญเลย เดี๋ยวเปิดมาก็จะลำบากให้ได้ทบทวนอย่างนี้ก็ยังดีส่วนวิชาอื่นๆจะเน้นเกี่ยวกับทักษะหรือว่าอะไรที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นก่อนดังนั้นผู้ปกครองไม่ต้องเครียดว่าเด็กจะทำไม่ได้หรือได้คะแนนน้อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของเด็กแต่เด็กต้องคิดและตอบให้ได้ก่อนคือได้แค่ไหนแค่นั้นแต่ต้องเป็นความคิดของนักเรียนผู้ปกครองอาจจะช่วยให้คำชี้แนะแต่ไม่ช่วยเขียนให้ลูกนะคะเพราะ ปีที่ผ่านๆมาเคยประสบปัญหา เป็นลายมือผู้ปกครองเลยส่งการบ้านมายังคุณครูนะคะซึ่งคุณครูก็ขอไม่ตรวจนะคะเพราะว่าไม่ใช่ความรู้ของเด็กที่แท้จริงแล้วเราก็เอาไปพัฒนาหรือแก้ปัญหานักเรียนไม่ได้เลย นะคะส่วนเด็กคนไหนที่เก่งแล้วตอบมาเลยลูกทำมาให้เต็มที่ตอบมาให้เยอะเขาถาม5ข้อแต่เราเก่งเราอยากจะตอบ10ครูก็ไม่ว่าจัดการมาเลยนะคะจัดเต็มนะส่วนคนที่ทำไม่ได้หรือยังช้าอยู่ก็ทำให้สุดความสามารถแต่อย่าให้พ่อแม่ทำให้ นะคะทำเองอย่าเกียจคร้านนะคะอยู่บ้านต้องขยันและอดทน นะเพราะนี่คือฤดูกาลแห่งการเรียนรู้แล้วนะคะเราเข้าสู่การเปิดเรียนแล้วนะลูกแต่เราเรียนแบบ ออนไลน์เรียนแบบ on hand on demand นะคะเรายังไม่เปิดแบบ on site หรือแบบที่โรงเรียนได้ก็ต้องเป็นไปตามสถานการณ์ต้องแก้ปัญหากันไปขอให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ อดทนและก็ร่วม มือร่วมใจกันจัดการเรียนรู้นี้นะคะให้ผ่านพ้นไปได้นะคุณครูดาก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านล่วงหน้านะคะในการให้ความร่วมมืออย่างดีตลอดช่วงที่ผ่านมาและหลังจากนี้ก็คิดว่าผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมืออย่างดีแน่นอนนะคะทีนี้วันพุธไปจนถึงวันที่ 11 ก็คือจบนี้นะคะก็ใช้แนวทางนี้ตลอดนะคะถ้ามีคำถามอะไรที่เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัย หรือเป็นประเด็นใหญ่ๆนะคะที่จำเป็นจะต้องตอบแบบชี้แจงรายละเอียดครูดาก็จะอัดคลิปแบบนี้ส่งมาเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เย็นนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านเตรียมตัวนะคะพรุ่งนี้เช้า 8-9 โมงคุณครูจะเริ่มทยอยส่งคลิปนะคะหรือลิงก์หรืออะไรก็ตามที่สามารถเอื้อต่อการเรียนรู้ใน 6 วิชาแรกนี้นะคะไปยังผู้ปกครองอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องรีบเร่งหรือกังวลใจเอ๊ะทำไมครูดายังไม่ส่งคลิปมาอีกป่านี้แล้วก็เพราะว่าครูเว้นเวลาให้เด็กๆได้ทำงานในวิชาก่อนหน้านี้ก่อนไปเรื่อยๆเราจะไม่รีบเร่งแล้วครูจะมีห้วงเวลาในการส่งงานเข้าไปในลิงก์เข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะส่งลิงก์ส่งงานเข้าไปในกลุ่มไลน์ตามเวลาของครูนะคะผู้ปกครองใจเย็นๆแล้วก็รอติดตาม ทุกลิงก์ทุกคลิปดูซ้ำได้มีปัญหาแจ้งมานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ